ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเมจแครี่นะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้ถ้าสมมติคุณต้องการแต่ละ skin หรือว่าท่าเต้นแต่ละอัน หรือว่าชิ้นส่วนอันอื่นเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ โดยระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สอง นะครับ ก็ราวๆ ห้าหก วันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะเพื่อเป็นการไม่รอช้า เราก็ไปดูกันเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมนี้จะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับ สุ่ม หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์ สุ่ม ห้า ครั้ง ยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับ สุ่ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยคุณจะสามารถเอาพวกปืนเนี่ยไปแลกได้นะครับด้วยแต่ว่านะครับในการสุ่ม หนึ่ง ครั้งเนี่ย skin พวกนี้ก็จะมีโอกาสออกด้วยนะครับส่วนอัตราการออกของมันนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับแล้วก็ส่วน ปืนที่ต้องใช้นะครับก็จะมี สี่ สิบสาม แล้วก็ สิบแปด นั่นเองนะครับนี่วันนี้เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปสรุปกันเลยครับต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะฮะ โอเคและนี่คือโน้ตของ ที เอ็ม ซี นะครับตัวเลขมันอาจมันหมายถึงว่าชื่อมันอาจไม่ตรงแต่ว่าอัตราการออกเท่ากันนะครับ มือกิจกรรมวงแหวนเวทอันนี้เนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสุ่ม หนึ่งร้อย ออก เจ็ดสิบสอง ครั้งคิดเป็น หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามเก้า นะถ้าถามว่า หนึ่งจุดสามเก้า มาตรงยังไงนะครับ เก้า หนึ่งร้อย ตั้งรหัสด้วย เจ็ดสิบสอง จะได้กับ หนึ่งจุดสามเก้า นี่นะครับต่อไปนะครับต้องการ สิบสาม อัน เก้าสิบสาม คูณกับ หนึ่งจุดสามเก้า จะได้กับ สิบแปด นั่นหมายความว่าต้องการ สิบสาม เหรียญต้องสุ่มทั้งหมด สิบแปด ครั้ง หนึ่ง ครั้ง ห้า คัมภีร์ เก้าสิบห้า คูณกับ เก้าสิบ จะได้กับ เก้าสิบ คัมภีร์หรือว่า แปดร้อยสี่สิบ คูปองนั่นเองนะครับก็อันนี้สำหรับอันนี้นะคือเรามาสรุปกันดีกว่านะฮะ โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการท่าเต้นหรือว่าชิ้นส่วน skin ที่ต้องใช้ทั้งหมด สี่ ปืนแรกตัวนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด สามสิบ คัมภีร์หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คูปองนะครับต่อไปนะครับต้องการ skin ที่ใช้ทั้งหมด สิบสาม ปืนแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด เก้าสิบ คัมภีร์หรือว่า ห้าร้อยสี่สิบ คูปองนะครับต่อไปนะครับต้องการ skin ที่ใช้ทั้งหมด สิบแปด เหรียญแรกตัวนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คัมภีร์หรือว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คูปองนั่นเองนะครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่ผมคิดเนี่ยในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับคุณจะมีโอกาสได้ปืนแค่หนึ่งอันนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสุ่มหนึ่งครั้งคุณจะมีโอกาสได้ปืนสองอันสามอันสี่อันห้าอันหรือบางทีคุณสุ่มไปเนี่ยคุณอาจจะได้ skin ไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงคุณด้วยนั่นเองนะครับแต่สมมติมันอัตราการออกเท่าที่ผมบอกก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับถ้าสำหรับใครนะที่อยากจะเติมเกมนะก็สามารถทักมาที่เพจ Tenkoty Shop ได้เลยนะครับเติมตอนนี้จะมีชื่อ เติมตอนนี้หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปจะมีชื่อในการสุ่ม Battle Pass ซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด ก็คือเดือนหน้าๆนั่นเองนะครับก็จะสุ่มแจกหนึ่งคนนั่นเองนะครับก็เคยแจกไปแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมรู้สึกผมมี skin เทลที่ผมอยากได้อยู่หนึ่ง skin เพราะว่า skin ยอนนะผมมีแล้วเว้ยแล้ว skin แวนเนี่ยก็หมายถึงว่า skin ยอนไม่ได้หมายความว่ามีเนี่ยแต่ว่ามี skin ยอนที่เป็น Winter Party อ่ะแต่ว่า skin เทลเนี่ย skin สวยๆไม่ค่อยมีเลยนะครับฉะนั้น น่าสนใจที่ผมจะเอาเทลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะตอนนี้คืออยากจะบอกทุกคนนะครับว่าตอนนี้คลิปจบแล้วทุกคนสามารถปิดไปได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่อยากดูต่อนะแต่สำหรับใครดูต่อนะครับผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่าผมได้ skin ของ Violet นะครับ skin นี้ในกิจกรรมล่ามณีแลก skin นะครับก็เสียไป ประมาณโอ้โห เยอะอยู่นะครับประมาณหกร้อยคูปองเลยอะนะครับแต่ก็ จริงๆผมมีคูปองอยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ควักตัวเองออกอีกสามร้อยบาทนั่นเองนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยก็เสียประมาณหกร้อยกว่าคูปองนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับก็เสียสามร้อย นะครับนอกนั้นก็เป็นคูปองที่ จี เอ็ม ให้มานะครับหน้าตาของคูปอง <laughs> หน้าตาของ skin ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนคิดว่ายังไงสวยไหมนะครับสวยก็ประมาณนี้นะครับก็คืออยากได้อยู่แล้วแหละนะครับเพื่อเป็นการไม่รอช้าเดี๋ยวเราสุ่มไปดูดีกว่านะครับเพราะว่าผมอยากได้ skin ของอ่าของใครวะ ของเทเวนัสนะครับเทเวนัสเพราะว่าผมไม่ค่อยมี skin rare เทเวนัสเลยนะครับ Kingdom Guardian สุ่มหนึ่งครั้งไปก่อน ไป อุ้ยได้สองอันเลยเหรอผมต้องผมคิดว่าเท่าไหร่วะเก้าสิบกว่าปีป่ะสุ่มหนึ่งอันต่อไปสุ่มครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เอา ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยมันมันคือดวงดีเทว่าผมได้ไม่หยุดเลยตอนนี้ผมได้มาเก้าแล้วครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปด เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยมึงครั้งที่แปดครั้งที่เก้า เฮ้ยไม่ใช่แล้วครั้งที่สิบ นี่ครั้งที่สิบเอ็ด ครั้งที่สิบสองเท่าไหร่แล้ว ใช้สิบสามไม่ใช่เหรอสิบสองครั้งที่สิบสาม โอ้โหพอดีเลยมั้ยเนี่ยสิบสอง ห้า หกสิบอุ้ยเสียแค่หกสิบคูปองเองนะครับสำหรับอ่าอันนี้นะครับที่เรียกว่าผมโชคดีแล้วกันนะครับก็ได้นะครับมาในราคานี่เลยนะครับตอนแรกผมก็รู้สึกว่าจะเอา skin แวนนะแต่ไปมาเนี่ยแม่งไอ้ skin เทลนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมมี skin ของนาตาย่าในใจแต่ว่านาตาย่าไม่ค่อยเล่นนะครับผมเล่นไป carry นะก็เล็งไว้สามตัวเลยนะครับยอนวอลไฮ แล้วก็เทวนัทนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนโหวตดีกว่านะครับผมอยากจะรู้ว่าทุกคนคิดเห็นยังไงหรือว่า skin ของนาตาย่าเนี่ยก็มีใน choice ด้วย นะครับประมาณนี้เลย โอเคนะครับประมาณกิจกรรมนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้าง ไป ดูกันเลย let's go อ้าวอยู่ไหนฮะ ก็คลิปที่แล้วเมื่อตอนที่ผมทำเนี่ยก็ผมผมผมทำไปสองคลิปเลยนะสำหรับ เมื่อวานนะครับทำไปสองคลิปเลยมาดูซิว่าบราวน์ ของยอดวิวหกร้อยนะครับโอเคมาดูที่กิจกรรมอันนี้ก่อนนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับสำหรับผมไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าผมไม่มี skin ฮารุฮาราขนาดนั้นโอ้โห เศร้าจังนะสวัสดีคุณโจเซฟนะครับสวัสดีคุณโพเซอร์ด้วยนะครับอ่าน่าจะเป็นกิจกรรมของไอรีนะครับเพราะว่าไอเน็ตมันเปิดขายแต่ว่าไอรีกับรอเรียวนะครับมันไม่เปิดขายนะครับน่าจะ rare แค่ท่าเต้นผมจัดไอรีมานะครับสิบช่องไม่เหมาช่องสุดท้ายสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองส่วนกิจมณีผมว่าไม่คุ้มนะครับ อ่า skin ไม่ได้เข้าตัวละพันคิวเลนนี่รู้สึกว่า มันเป็นกิจเฉพาะของมัน สามพัน คูปองเลยครับอุ้ยถ้างั้นก็คุ้มจริงๆผมติดตามมาแล้วแต่ว่าไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นดูมาตลอดนะครับผมชอบช่องนี้มากนะครับไวเลสข้อมูลแน่นจริงๆผมชื่อพลเซอร์เอ็กนะครับเอาโห สวัสดีคุณพลเซอร์เอ็กนะครับก็เรียกได้ว่าผมพยายามอ่านไงนะครับขอบคุณมากนะสำหรับคอมเมนต์คุณภาพแบบนี้นะฮะขอบคุณมากเลยนะครับจริงๆก็ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ skin ไอรีมันเออผมก็สังเกตแต่ที่คุณพลบอกว่า skin ไอรีมันไม่เปิดขายผมว่าเออก็จริงว่ะ skin ไอรีไม่เปิดขายแต่ว่าแอนเน็ตเนี่ยเปิดขายมาค่อนข้างบ่อยนะขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับส่วนคุณอาร์โทเรียนะครับ skin อูกุริออฟเรนนะครับ nerf ultimate skill มั้งนะครับ พี่ จากที่เป็นคล้ายๆกับคลื่นน้ำนะครับล็อกศัตรูก่อนน้ำจะก่อนกระสุนจะออกไปเป็นเส้นได้ตอนล็อกแทนนะสำหรับผมนะครับไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์สุดก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมขออย่าค้างเหมือนเดิมก็พอโอ้โหโอเคนะครับขอบคุณสำหรับความคอมเมนต์นะครับคุณอาร์โทเรียนะครับสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับกิจกรรมร้านค้าพเนจรการันตีหนึ่งร้อยคูปองหัวคุ้มนะครับถ้าเป็นแอนเน็ตนะครับฟันธงคุ้มครับส่วนการลดเอฟเฟกต์ skin เนี่ยผมมองว่าตัวละครนั้นๆไม่ไม่สุดนะครับมันไม่ติดตาใจทำให้การเล่น drop ลงไปนะถ้าอีกมุมนึงก็มันเล่นได้สบายคือไม่กระตุกผมใช้ iPhone สิบสาม Pro Max นะปรับสุดมันก็มันกระตุกแล้วก็ร้อนอีก <laughs> ไม่เหมือน เอ โอ เค ที่เขาทำกราฟิกสวยดึงดูดผู้เล่นให้สมจริงกับตัวละครนั้นภาพเขาสวยกว่าเยอะนะครับซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า เอ โอ เค เขามีระบบหรือว่ามีวิธีการตั้งค่ายังไงนะมีวิธีการดำเนินการอะไรเงี้ยยังไงตั้งค่าที่พวกรายละเอียดเกมยังไงนะครับให้มันไม่กระตุกนะ สมมติคนที่เครื่องแรงๆแต่ว่าคลิปไอ้ครั้งที่แล้วเนี่ยที่มันมีปัญหากันเนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะเครื่องแรงแค่ไหน iPad ผม iPad แฟนผมที่แรงๆอ่ะ ยังกระตุกนะฮะผมเล่นนับภาษาอะไรกับโทรศัพท์ผม <laughs> ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับคุณบอลวชิรวิทย์นะครับสวัสดีคุณอาร์มซีนะครับสอนวิธีปั๊ม win rate นะครับพี่ อ่าที่ผมได้ยินมานะครับเหมือนการปั๊ม win rate เนี่ยเขาจะเล่นกันในโหมดสามสามนะครับแล้วก็มันเราก็ เหมือนที่ผมไปดูมาคือเขาจะปั๊มตั้งแต่ไปสมัครใหม่แล้วคือปั๊มตั้งแต่โหมดแต่สามสามให้ตัวเองอยู่ rank bronze แล้วก็เล่นแต่โหมดสามสามนะครับก็เรียกว่าเป็นการปั๊ม win rate นะครับอ่าสวัสดีคุณเซเรโดนะครับถ้าเกมไม่ lag มันก็ดีครับนี่อ่าสวัสดีคุณเอชนิวนะครับอย่าให้ lag เลยหงุดหงิด สวัสดีคุณคมกิจนะครับยิ้มนะครับสวัสดีคุณทัศเทพด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธานนะครับห้าศูนย์ เอาสวัสดีคุณทัศเทพสวัสดีคุณ อารุณออลลี่ด้วยนะครับผมรอวีล่าเป็นชาติเลยครับห้าห้า มันยังไม่มาอีกใช่ไหมวีล่า skin ไหนอะ skin อ่าซากุระเหรอถ้าซากุระมาบ่อยนะสวัสดีคุณสวัสดีนะครับหายไปนานสองวันเลยนะครับสวัสดีคุณสวัสดีมากๆนะครับก็อันนี้เราไปดูอีกคลิปหนึ่งกันเลยนะครับก็เป็น skin ของวูคองนะฮะ โอเคมา สวัสดีคุณยาอากาเซเว่นด้วยนะครับ skin ที่ผมชอบมากเลยตอนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเห็นพี่เอกเฮลไฮบิดเอ็กนะครับแกชอบเล่นแต่ราคาแรงเกินไปสู้ไม่ไหวนะครับโอ้โหก็จริงนะครับราคาแม่งแรงมากอีโวแต่ละอันนี่คือทำให้รู้ว่าไม่มีตังค์ ก็ไม่ได้นะ <laughs> เจมช่วยลดราคาพวกหินเลื่อนขั้นวูคองหน่อยบ้างก็ดีนะครับคนเขาจะเติมมันเยอะๆจะงกไปไหนเนี่ยรวยแล้วรวยอีกสงสารคนที่เขาไม่มีบ้างนะครับพี่เล่นไม่ลดราคาเลยจะบ้าตายรายชั่วโมงนะครับพักผ่อนด้วยนะครับจะได้มีคลิปไปดูเยอะๆขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับคุณบอลวชิรวิทย์นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าไอ้พวก skin อีโวอ่ะผมว่า จี เอ็ม เขาตั้งใจแหละตั้งใจแบบว่าให้เหมือนของแบบพวก iPhone กับพวกโทรศัพท์ Android ธรรมดาเข้าใจปะมันเป็นการเทียบกันเรียกว่าสมมติใครมีเสื้อ skin วูคอง skin เนี่ยเรียกว่ามันจะ luxury นะฮะทำให้ทุกคนรู้ว่ามันผมบอกมองไปเคียนี่แม่งวูคองเลเวลห้าแม่งเป็นคนมีตังค์ไว้อะไรเงี้ยนะครับก็เรียกว่าเป็นการอ่าเสริมสร้างบารมีสำหรับคนที่มีตังค์นะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์ด้วยนะครับวูคองพี่เวลอะไรล่ะครับแหมเวลศูนย์ครับผมไม่มีด้วยไม่มี skin ด้วยนะครับตอนนั้นผมเลิกเล่นไปนะครับสวัสดีคุณ อาร์ ซี เอส ด้วยนะครับ อาร์ ซี เอช น้องก็ตายอย่างซนเลยครับพี่นี่ตอนนี้ไม่ซนแล้วตอนนี้นอนเฉยๆนะครับแหมตอนนี้รู้รู้ว่าแบบว่า ผมไม่สวัสดีเลเวลสี่ up ถ้าขี่รถได้ไหมได้ครับผมขอบคุณสำหรับที่ตอบให้นะ ตอนนั้นคือไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยครับฟังลายมืออย่างเอาเลยครับ เรียกว่าพิมพ์ผิดใจเย็นนะสวัสดีคุณ พัทรพลด้วยนะครับดูจบนี้สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธานนะครับผมสวัสดีคุณอาโทเรียนะเหมือนจะสลึมสลือกันนะเพราะผมลงคลิปตอนตีห้าทุกคนแบบคลิปพี่มาลงคลิปแล้วตอนนี้มาขี้เกียจเม้นวะสวัสดีคุณรุยอาเคด้วยนะครับนี่ดูจบนะครับสวัสดีคุณสวัสดีด้วยนะเรียกว่ามากันทุกคลิปเลยนะครับโอเคนะเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูกันเลยว่า ว่าอะไรนะครับนี่คือช่องเพจเติมเกมของผมนะครับที่มีชื่อว่า Tengotti Shop นะครับตอนนี้ก็ใครที่เติมเกมนะครับก็สามารถมาเติมกับผมผมได้นะครับหรือว่าอ่า ในผมจะแจก World Pass ซีซั่นที่สี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับคนที่เติมเกมผมหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะซึ่งตอนนี้มีผู้เข้าชิงประมาณสิบกว่าคนแล้วนะครับที่ผมไปไล่คือผมก็ใครที่เติมกับผมก็เอาชื่อไปใส่ใส่ตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าคนแล้วนะครับฉะนั้นใครอยากมีชื่อในการสุ่ม World Pass ซีซั่นที่สี่สิบเอ็ดนะครับก็สามารถมาเติมเกมกับผมได้นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็ตอนนี้ทางช่องเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกนะครับใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถไปสมัครได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากสมัครไม่เป็นไรนะครับก็คือเดือนละห้าสิบบาทนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเลยนะไม่ไม่สมัครไม่เป็นไรเลยนะครับวันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ใครดูจบพิมพ์ด้วยสามสิบแปดแล้วก็ skin นะครับใครอยากให้ผมเลือก skin ไหนนะครับก็พิมพ์ว่าสามสิบแปดมาแล้วก็เลือก skin พิมพ์ชื่อ skin ที่คุณอยากให้ผมเลือกมานะว่าพี่เอา skin นี้ดีกว่าพี่เอา skin นี้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับก็ อยากให้ทุกคนช่วยโหวตจริงๆนะครับความคิดเห็นต่างไม่เป็นไรเลยผมจะรู้ว่าทุกคนอยากให้ผมเลือก skin นี้เพราะอะไรนะบอกเหตุผลมาด้วยยิ่งดีนะครับคราวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญในสิบสองเจอกันนะผมบ๊ายบาย